เขาตกหลุมรักอะไรในตัวของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะ 9 ดาบ 1 ดาบ 9 เหรียญนะคะ ต้องบอกว่าตัวของคุณเองนะคะ ค่อนข้างเป็นคนสบายๆนะ จริงๆแล้วนะคะ คุณชอบบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ไม่ชอบความเครียดนะคะ แต่ก็หลายๆครั้งเนี่ย ชีวิตของคุณนะคะ ก็มักที่จะเจอกับความเครียด สม่ำเสมอเลยนะ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็คนธาตุดินนะคะ ต่อจากเมื่อกี้นะ คือคุณเป็นคนที่ชอบความสบายๆใช่ไหม แต่ว่าชีวิตของคุณน่ะ มันมักจะมีความท้าทายอะไรใหม่ๆเข้ามาหาคุณได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็มักที่จะเรียกว่า เข้ามาพร้อมๆกัน จนทำให้ตัวของคุณเองในบางครั้งก็รับมือไม่ทัน นะคะ มันเลยทำให้บางทีคุณเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มจากตรงไหน จะจัดการอะไรก่อนดีนะคะ ทำอะไรก่อนอะไรหลัง หรือควรจะ ก้าวไปทางไหนนะคะ ก็ค่อนข้างมีความสับสนแล้วก็วุ่นวายนะ แต่ด้วยความที่ตัวของคุณเองนะคะ ก็ไม่ได้ย่อท้อหรอกกับสิ่งที่เข้ามาเป็นความวุ่นวายในชีวิตอะ คุณก็เป็นคนที่พร้อมนะคะ ที่จะ ผ่านทุกๆอย่างละค่ะ แต่แค่ว่าบางครั้งเนี่ย มันเข้ามาเยอะเกินนะคะ จนตัวของคุณเองก็มีความสับสนวุ่นวายในชีวิตนะ อยู่บ่อยๆจากที่บีเห็นนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะ คุณก็มักที่จะหาเวลาผ่อนคลายให้กับตัวเองนะคะ หามุมสงบสงบนะ เพื่อเคลียร์พลังงานของตัวเองอะค่ะ ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่สามารถปรับสมดุลจิตใจของตัวเองได้ดีมากค่ะ แม้ว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรอึดอัดใจเข้ามานะคะ แบบเสมอเนาะ แบบสม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าตัวของคุณเองก็เคลียร์ได้ในทุกๆครั้งนะคะ ที่สำคัญเลยคุณเป็นคนที่ดวงแข็งนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองคุณนะคะ เพราะบีอะเห็นอย่างหนึ่งแล้วว่าคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนชัดเจนนะ เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครด้วยนะคะ ไม่ว่าปัญหาที่มันเกิดนั้นจะเกิดจากใครก็ตาม แต่คุณเองก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วเรามาดูพลังงานของเขานะ พลังงานของเขานะคะ10ถ้วย ทำไมเขาดูไม่ค่อยมีความสุขเลยค่ะ4ดาบ แล้วก็ อัศวินถือไม้ เขาดูเป็นคนขี้หงุดหงิดอะ ขี้หงุดหงิดใจร้อน ขี้หึง ขี้หวง ขี้เหวี่ยง ขี้วีนนะคะ เอาแต่ใจตัวเองมุทะลุดื้อรั้น เขาเป็นคนที่ ไม่รอบคอบเลย อยากทำอะไรทำนะคะ ไม่เคยสนใจด้วยว่า มันทำไปแล้วเนี่ย มันจะดีจริงๆไหม เขาเป็นคนที่ไม่คิดอะไรแบบนี้เลยนะ แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากทำ เขาจะทำ แล้วจะทำอย่างนั้นแหละค่ะ ทำจนกว่าเขาจะได้มันมานะคะ แต่ก็ในหลายๆครั้งเนี่ย ความใจร้อนของเขาน่ะ มันก็นำมาซึ่งปัญหาในชีวิตของเขาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเหมือนกัน เพราะว่ามันมีไพ่4ดาบขึ้นมานะ มันเป็นไพ่ที่ตอนแรกเลยเนี่ย เหมือนตัวของเขาเองนะคะ ก็เรียกว่า เขาก็เป็นคนลุยๆใช่ไหมคะ เป็นคนที่ใจร้อนทำอะไรมุทะลุ เขาก็ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังใช่ไหม แต่พอมันเกิดขึ้นนะคะ เกิดความผิดพลาดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆ ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็เริ่มคิดเยอะแล้วค่ะ แต่ความคิดเยอะของเขาเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่กับเขานานนะ แต่เขาจะจัดการมันโดยวิธีการที่ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาค่ะ เขาจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ไม่ว่าปัญหานั้นนะคะ มันจะเกิดจากอะไรก็ตาม แล้วโดยเฉพาะถ้าปัญหานั้นมันเกิดมาจากการใจร้อนของเขาเองนะคะ เขาจะหันหลังทันทีเลย แล้วจะไม่สนใจ แต่ถามว่าการที่เขาลอยตัวอยู่เหนือปัญหา เขารู้สึกผิดไหม เขารู้สึกเสียใจไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะ แต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถจัดการอะไรได้ ดีที่สุดนั่นคือการลอยตัวอยู่เหนือปัญหาก่อน นี่คือเขานะคะ ในหลายๆครั้งเนี่ยเขามักจะเป็นแบบนี้ มาตอบคำถามกันนะคะว่า เขาตกหลุมรักอะไรในตัวของคุณนะ เขา ต้องบอกว่าเขาชอบเวลาที่คุณนะคะขมักเขม้นนะคะกับการทำงานนะเขาชอบเวลาที่ตัวของคุณเองอะค่ะมีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆนะคะเขารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลยนะเนี่ยจากไพ่ใบนี้นะคะแล้วตัวของคุณเองนะก็ มีนิสัยคล้ายๆกับเขาตรงที่ว่าเขาเองอะเป็นคนลุยๆใช่ไหมเป็นคนไม่กลัวไม่เกรงใช่ไหมคะ ทำอะไรก็มักที่จะใจร้อนเนาะ คุณเองอะก็เป็นคนที่ไม่กลัวไม่เกรงอะไรเหมือนกันคุณเองก็เป็นคนลุยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคุณมีสิ่งที่ได้รับผิดชอบนะคะเพิ่มขึ้นมาคุณก็จะพยายามหาวิธีศึกษาเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างขมักเขม้นเพื่อทำมันออกมาให้ดีที่สุด สิ่งนี้ล่ะค่ะที่เป็นเสน่ห์ของคุณและทำให้เขาตกหลุมรักคุณนะอย่างแรกนะคะ อย่างที่สองนะคะนั่นคือการที่ตัวของคุณเองเนี่ย ก็เรียกว่าเวลาจะตัดสินใจอะไรนะคะก็มักที่จะคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเพื่อให้มันมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดซึ่งมันแตกต่างจากเขาจำได้ไหมที่บีบอกไปว่าเขาเองอะเวลาอยากทำอะไรอยากได้อะไรอะค่ะก็มักที่จะทำเลยเอาเลยซื้อเลยแบบนี้นะคะแต่ในหลายๆครั้งเนาะก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจของเขานั้นน่ะมันก็มักจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนแต่ผิดกันกับคุณ คุณนะกว่าจะซื้ออะไรสักอย่างนึงนะเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบอีกจะเอายังไงดีนะคะรักพี่เสียดายน้องอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่อะคุณสมบัติอันนี้มันก็ดีนะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็จะได้อะไรเพิ่มมานะคะคิดไปคิดมาสุดท้ายแล้วคุณก็ไม่ซื้อ ก็กลายเป็นความไม่ซื้อกลายเป็นความไม่อยากได้เพราะมันก็คาราคาซังอยู่ว่าไพ่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะสิ่งนี้ล่ะค่ะเขาน่ะมองดูนะคะ แล้วเขาก็เรียนรู้จากนิสัยของคุณนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาน่ะตกหลุมรักคุณตรงนี้เหมือนกันแล้วในหลายๆครั้งเนี่ยคุณอาจจะห้ามปรามเขานะคะให้ตัวของเขาเองนะคะละกิเลสนะคะในใจของตัวเองในหลายๆครั้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่าเขา ตกหลุมรักคุณในความเป็นตัวตนและความคิดของคุณเลยนะ ใบต่อมานะคะ10เหรียญนะก็ดูเหมือนว่าทั้งคุณและเขานะคะบางคู่บางคนน่ะอาจจะได้มีเวลาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเนาะถ้าตามในภาพคือการทำอาหารนะคะการทำอาหารด้วยกันการช่วยกันชิมนะหรือแม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณได้ใช้เวลาร่วมกันเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สดใสคุณเป็นคนที่น่ารักนะคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วนะคะเขามีความรู้สึกสบายใจนะคะถึงแม้ว่าในบางครั้งความคิดเห็นของเราอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ แต่ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็มีความรู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่เขาได้อยู่ใกล้ๆกันกับคุณ หรืออีกนัยหนึ่งเขาสัมผัสได้ถึงความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของคุณนะคะ เพราะ10เหรียญใบนี้เป็นไพ่ของความมั่นคงนะ สิ่งที่เขาตกหลุมรักคุณนั่นคือความมั่นคงนะคะ คือความสม่ำเสมอของคุณด้วยแหละนะ ใบต่อมานะคะ เหมือนเขาเองนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเหมือนกัน สิ่งที่เขาตกหลุมรักคุณอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ แม้ว่าสถานการณ์ในชีวิตของคุณจะเจอวิกฤต แม้ว่าสถานการณ์ในชีวิตของคุณจะเจอสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคมากๆ แล้วคุณจะไม่สามารถผ่านมันไปได้ แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันท้อ แต่ตัวของคุณเองก็มักที่จะมองหาช่องทาง มองหาโอกาส มองหาวิธีทางนะคะ ในการแก้ไขปัญหาอย่างใจเย็นได้ในทุกๆครั้ง ซึ่งมันตรงกันข้ามกับเขาค่ะ เขาเป็นคนที่มุทะลุแล้วก็ไม่เคยใจเย็นในการแก้ปัญหาเลยนะคะ มีอะไรผิดใจก็มักที่จะโมโห มักจะอารมณ์ร้อนทำร้ายข้าวของอะไรแบบนี้เนาะ แต่ตัวของคุณเองนั้นตรงกันข้าม เวลาคุณเจอสถานการณ์อะไรที่คุณรู้สึกอึดอัด คุณจะปลีกตัวมาอยู่คนเดียว คุณจะกลับเข้า safe zone ของตัวเองแล้วคุณก็จะเคลียร์พลังงานของตัวเองค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาชอบในตัวของคุณ นั่นคือการที่คุณสามารถที่จะเคลียร์พลังงานของตัวเองได้ในทุกๆครั้ง คุณเป็นผู้ใหญ่มากนะในสายตาของเขาอะค่ะ The Moon นะคะ The Moon ใบนี้บ่งบอกว่าสิ่งที่เขาตกหลุมรักคุณ เสน่ห์ของคุณค่ะ เสน่ห์ทางด้านความคิดของคุณนะคะ ไม่ใช่เสน่ห์ในรูปร่างหน้าตาหรือว่าอะไรนะ เขาเนี่ยค่ะ รักในความคิด รักในพฤติกรรมของคุณ รักในความเป็นตัวตนของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่ตกแต่งอยู่ภายนอกนะคะ เพราะว่า The Moon ใบนี้น่ะเป็น The Moon ในด้านที่คุณมองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง แล้วตัวของคุณเองในหลายๆครั้ง คุณก็มักที่จะพูดบอกแนะนำนะคะ ให้เขามองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องบอกว่าคุณนะคะ ก็เป็นครูนะคะ ที่สอนให้เขาเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าตัวของเขานั้น มองคุณเป็นผู้ให้นะเขามองคุณเป็นคนที่เข้ามาแล้วเป็นแสงสว่างแล้วดึงให้เขาอะค่ะสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเขาเองอะเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนที่มุทะลุใช่ไหม ทำอะไรก็ต้องตามใจตัวเองใช่ไหมคะ ก่อนที่เขาจะมาเจอคุณน่ะ ชีวิตของเขามันก็ค่อนข้างที่จะสเปะสปะพอสมควรนะ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ทำอะไรก็มักที่จะไม่จริงไม่จังอะ แต่แค่ว่าทำแล้วจะเอาชนะ เขาเป็นแบบนั้นเลย แต่หลังจากที่เขามาเจอคุณ ความเป็นคุณนะคะ มันเปลี่ยนนิสัยของเขาได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเปลี่ยนช้า แต่ก็ต้องบอกว่ามันได้ผลนะ เพราะเขาเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่าเขาชอบในความคิดของคุณ เขาชอบในทัศนคติของคุณ เขาชอบในการที่คุณเนี่ยค่ะมักที่จะใจเย็นกับเขานะ ใบสุดท้ายนะคะ 6ถ้วย เห็นไหมคะ คือไพ่น่ะออกมาในลักษณะที่เขามีความสุขเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณ เขารู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าได้รับการเติมเต็มจากคุณจริงๆนะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะ ความเป็นตัวของคุณนี่แหละทำให้เขาตกหลุมรักนะ มาดูพี่ Oracle นิดนึง บางคู่นะอาจจะมีอายุที่แตกต่างจากกันด้วยก็ได้นะ หรือบางคู่อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่6ถ้วยอะนะ มีความเป็นเพื่อนกันมาก่อนจริงๆล่ะค่ะ เขาชอบที่คุณน่ะวางตัวดีนะคะ เขาชอบที่คุณน่ะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขานะ แล้วก็เขาชอบที่คุณนะคะ พยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันเดินไปด้วยกันได้ เขารู้นะว่าบางทีคุณก็กังวลนะคะ ไม่ใช่เขาไม่รู้นะ เขาก็รู้ค่ะว่าคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ กังวลกับความสัมพันธ์เนาะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอะค่ะ สิ่งที่เขาตกหลุมรักคุณนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของคุณเลยล่ะ ก็เหมือนเขาน่ะอยากจะให้คุณมีความมั่นใจอะค่ะว่าเขาเนี่ยจะสามารถนะคะ รักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้แน่นอน ถึงแม้ว่าณตอนนี้จะมีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ของเราก็ตาม เพราะดูเราเนี่ยถ้าตามพลังงานหน้าไพ่อะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงมากกว่าเขา เขาเองเป็นคนที่ยังไม่มีอะไรมั่นคงเลยค่ะ แม้กระทั่งอารมณ์แล้วก็จิตใจเหมือนเขาเองกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะคะ ก็อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม แต่ตัวของเขาเองย้ำเลยว่าเขาจะสามารถนะคะ เอาชนะทุกๆคนที่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ มาดูพี่นางฟ้า คุณและเขามีความเป็นคู่นะคะ ที่ตามกันมาจากอดีตชาตินะ มีความเป็นคู่เก่ากันมานะ มีแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆด้วยค่ะ มีพลังงานของคนที่สามารถที่จะเป็นคู่ชีวิตของกันและกันในอนาคตได้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้น่ะ ก็ต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้น่ะ บางครั้งมันอาจจะยังต้องใช้ ความพยายามนะคะ ใช้เวลาในการที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมด เพราะบีมั่นใจอย่างหนึ่งว่าเขามองคุณเป็นแรงบันดาลใจและเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น แต่คุณเองก็ต้องอดทนนะคะ เพราะเขาอีกพอสมควรเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วมันจะคุ้มค่ากับความพยายามนะคะ บางคนมีความแตกต่างจากกันจริงๆ ไม่ว่าจะแตกต่างกันในด้านใดก็ตามนะคะ เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม อายุ หน้าตาทางสังคม หน้าที่การงาน นิสัยใจคอนะคะ แต่นิสัยใจคอเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจริงๆค่ะ คุณเป็นคนที่แบบ มีเหตุผลน่ะ แต่เขาเองเป็นคนใจร้อนนะคะแต่ตอนนี้เขากำลังเรียนรู้นะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีค่ะ คนที่เกิดวันที่ 26 ราศีกันหรือคนที่เกิดวันที่ 6 คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 23 ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 4 ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 7 แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 8 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี 46 มีเลข 7 เลข 40 เลข 55 34 แล้วก็ 21 นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ